สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Book Club กิจกรรมที่เหมาะมากๆกับการเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยการอ่านหนังสือ เติมความรู้ เติมทัศนคติดีๆ เพื่อให้ปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่ดีของเรานะคะ โดยหนังสือที่เรานำมาอ่าน เป็นหนังสือที่ได้รับการคัดเลือกมาจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ ว่าเมื่อเราอ่านก็จะสามารถดำเนินตามและกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน วันนี้เรายังคงอยู่ในหนังสือเรื่อง วิธีชนะมิตรและจูงใจคน How to Win Friends and Influence People ดำเนินมาถึงตอนที่ 2 กันแล้วนะคะ วิธีปฏิบัติ 6 ประการเพื่อทำให้ผู้อื่นชอบท่าน บทที่ 1 จงปฏิบัติตามนี้ แล้วจะมีผู้ต้อนรับท่านทุกหนทุกแห่ง ผู้เขียนถามเราว่าทำไมท่านจึงอ่านหนังสือเล่มนี้ เพื่อหาความรู้เรื่องวิธีชนะมิตร แต่ทำไมท่านจึงไม่ศึกษาเทคนิคจากผู้ที่โลกยอมรับว่าเขามีความสามารถด้านนี้ล่ะ แล้วเขาผู้นี้คือใคร เราอาจจะพบเขาได้ในทุกๆวันด้วยซ้ำ เขาอาจจะอยู่ตามข้างถนน เมื่อเราเข้าใกล้ เขาก็จะกระดิกหางให้ เมื่อเราลูบหัว เขาก็จะกระโดดและตอบสนองให้รู้ว่าเขาชอบเรามากแค่ไหน พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเขาผู้นั้นก็คือหมาค่ะ เคยคิดกันบ้างไหมคะ ว่าหมาเป็นสัตว์ชนิดเดียวเท่านั้นที่ไม่ต้องทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ ไก่ต้องให้ไข่ แม่วัวต้องให้นม นกต้องให้เพลง แต่หมาเลี้ยงชีพได้โดยไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากแสดงความจงรักภักดีต่อท่าน ผู้เขียนเล่าเรื่องราวความน่ารักของน้องหมาของเขา ว่ามันจะพุ่งตัววิ่งแทบไม่หายใจ เพื่อขึ้นมาต้อนรับเขาทุกครั้ง ภายในระยะเวลาแค่ 2 เดือน กับการเอาใจใส่การแสดงออกที่น่ารักแบบนี้ เจ้าหมาตัวนี้ก็สามารถซื้อใจเจ้าของให้รักและผูกพันกับเขาได้ แต่มนุษย์อย่างเราแทบจะไม่ได้ใส่ใจใครเลยนอกจากตัวเอง แต่ถ้าคุณเป็นคนนั้นที่รู้สึกว่ามีคนมากมายใส่ใจคุณ ลองตอบคำถามนี้ดูว่าถ้าท่านตายภายในคืนนี้ จะมีสักกี่คนที่จะมาพิธีฝังศพของท่าน เราทุกคนไม่ได้พยายามที่จะใส่ใจในคนอื่น เราเพียงแต่พยายามทำให้ตัวเองน่าทึ่งแก่ผู้อื่น และพยายามให้ผู้อื่นใส่ใจเรา นั่นเลยทำให้คนมากมายไม่ได้มีความสามารถในการติดต่อกับผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นพึงพอใจในตัวเองนัก และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าการเอาใจใส่เป็นเรื่องที่สำคัญ ขอให้ท่านเชื่อยิ่งไปกว่านั้นอีก2เท่า เพราะการเอาใจใส่ผู้อื่นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในการติดต่อโดยใกล้ชิดกับใครทั่วๆไป ครั้งหนึ่งผู้เขียนได้มีโอกาสคุยกับฮาวเวิร์ด เทอร์สตันในการแสดงที่บรอดเวย์ เขาเป็นผู้ที่ประชาชนยอมรับนับถือว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่แห่งนักเล่นกลทั้งมวล ผู้เป็นราชาแห่งการกลบตา เป็นเวลาถึง 40 ปีที่ชายผู้นี้เดินทางไปทั่วโลกครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อเล่นการแสดงกลอย่างประหลาดมหัศจรรย์ ให้อ้าปากค้างไปตามๆกัน มีผู้เข้าชมการแสดงของเขารวมทั้งหมดมากกว่า 60 ล้านคน และเขาได้กำไรเกือบๆ 2 ล้านเหรียญ ผู้เขียนถามเทอร์สตันถึงเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของเขา การศึกษาเล่าเรียนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเขาเลย เพราะเขาอายุยังน้อยก็หนีออกจากบ้าน กลายเป็นเด็กจรจัด แอบขึ้นรถไฟรถบรรทุกสินค้า นอนบนกองฟาง ขออาหารกินจากบ้านนี้ไปบ้านนู้น เขาเรียนหนังสือด้วยการมองป้ายต่างๆริมทางรถไฟ ขณะเขาแอบอยู่ในรถสินค้า เขามีความรู้ด้านการแสดงกลก็ไม่ได้เหนือไปกว่าใคร ส่วนวิธีของเทอร์สตันที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้แบบนี้ เขาบอกว่าทุกครั้งเมื่อเขาออกมาหน้าเวที เขาจะรำพึงรำพันในใจเสมอ ว่าฉันขอบคุณท่านเหล่านี้ที่มาดูการแสดงของฉัน ท่านเหล่านี้ช่วยให้ฉันเลี้ยงชีพด้วยความสุขสบายเป็นอย่างดี ฉันจะแสดงให้ชมอย่างดีที่สุดด้วยความสามารถที่เต็มที่ที่สุดของฉัน ทุกท่วงท่าทุกอิริยาบถของเขาทำเพื่อให้ผู้ชมพึงพอใจ กล่าวได้ว่าเขาเป็นผู้ที่เอาใจใส่ผู้อื่นเป็นอย่างมาก และเขายังบอกอีกว่ามีนักแสดงกลมากมายที่มีทัศนคติว่าเขากำลังหลอกคนอื่นอยู่ โดยคิดในใจว่ามีหมู่คนโง่เซ่อแห่กันมาดูเยอะแยะ ฉันจะตบตาคนเหล่านี้ให้แน่ไปเลย และเขายังบอกอีกว่าเขาไม่เคยย่างกลายออกไปท่ามกลางแสงไฟเวที โดยละเว้นสิ่งที่พูดในใจว่า ฉันรักคนดู ฉันรักคนดู ท่านมีสิทธิ์จะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลก พิลึก แต่นี่ก็เป็นเทคนิคที่ผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลกใช้แล้วก็เกิดผล และผู้เขียนยังได้ยกตัวอย่างเรื่องราวอีกมากมายของคนดัง นักแสดง หรือแม้แต่ประธานาธิบดีที่มีความเอาใจใส่ในผู้อื่น ทำให้เขาเป็นที่รักและชนะใจคนรอบตัวได้ ถ้าเราต้องการผูกมิตร เราจะต้องเป็นผู้ทำสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่น ต้องใช้เวลา ใช้พลังงาน ใช้ใจที่กว้าง ความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งดิฉันเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เมื่อเราอยากได้อะไรจากใคร ไม่ใช่เพียงแต่รอเพื่อจะได้รับมันก่อน แต่เราต้องเลือกที่จะเป็นผู้ให้ก่อน เพราะธรรมชาติของมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราฝืนธรรมชาติสักเล็กน้อย เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ให้คนอื่นก่อน เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากผลลัพธ์ของการกระทำที่คนทั่วไปทำกันนะคะ และยังมีการแนะนำในการติดต่อทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ ว่าท่านจงกล่าวฮัลโหลด้วยสำเนียงนิ่มนวลอันแสดงถึงว่าท่านมีความชื่นชมยินดีต่อผู้ที่ท่านพูดด้วย ติดต่อเบอร์อะไรคะ ด้วยสำเนียงอ่อนหวาน คล้ายๆจะมีความหมายว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้รับใช้คุณ ดังนั้นบทนี้ที่มีตัวอย่างมากมายให้เราได้เห็นแล้ว ก็สรุปออกมาได้ว่า กฎข้อที่ 1 ของการที่จะทำให้ผู้อื่นชอบท่าน จงเอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อผู้อื่น ตัวดิฉันเองเคยได้ยินมาหลายครั้งมาก ถึงการที่คนบางคนพูดเพียงไม่กี่คำ แต่กลับถูกชมว่าเอาใจใส่ดี พูดเก่ง เพราะเขาใช้กฎข้อนี้ในการเอาใจใส่ผู้อื่นอย่างแท้จริง ไม่ได้สักแต่ present สิ่งที่ตัวเองเตรียมมา แต่รับฟัง เข้าใจ มองปัญหาของเขา และพูดเพียงสิ่งที่เขาอยากรู้ เมื่อเราใส่ใจผู้อื่นได้มากพอ เราจะสามารถแสดงออกว่าเราใส่ใจเขา และทำให้เขาประทับใจกับการติดต่อในครั้งนั้นได้ ซึ่งดิฉันรู้สึกดีมากๆที่ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ บทนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งกับความสัมพันธ์ การงาน การติดต่อกับผู้ใหญ่ และใช้ได้ในทุกๆด้านของชีวิตเลย สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้เทคนิคดีๆ ในการปรับใช้กับชีวิต เพื่อให้ชีวิตของท่านเป็นที่ชอบใจของคนรอบตัวมากขึ้นนะคะ บทนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ